ไปกินชาบูสไตล์ญี่ปุ่น ที่บอกเลยว่ามีเนื้อให้เลือกเยอะมาก แถมยังมีซูชิกับแซลมอนชิ้นโตๆให้กินแบบไม่อั้นในราคา
ใน
ห้าเก้าเก้า บวกๆเท่านั้นนะ
เราอยู่กันที่ร้าน Senju ชาบูแอนด์ซูชิพรีเมียมบุฟเฟ่
แล้วครั้งนี้ที่เรามาเรามากินเป็นครั้งที่สองแล้วนะ แล้วครั้งเนี้ยเขาก็มีโอเด้งมาเพิ่มด้วย ที่ชอบร้านเนี้ยก็เพราะว่ามีของกินให้เลือกเยอะนี่แหละ และอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีแซลมอนดองกุ้งดองแล้วก็ซูชิแบบใหม่ๆให้เลือกอีกเพียบเลย แล้วซูชิเขาก็ไม่ได้มีให้เลือกแค่หน้าสองหน้านะ เขามีให้เลือกเป็นสิบสิบตัวเลยอะสำหรับราคาเนี้ยแค่กินแค่ซูชิอย่างเดียวเราว่าเผลอๆก็คุ้มมากแล้วนะ ความคุ้มยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เขายังมีซาชิมิกับแซลมอนชิ้นโตๆแบบนี้ด้วยอ่ะแล้วก็ไปกินกันต่อที่ชาบูเลยค่ะ ที่เนี่ยเขาจะใช้หม้อชาบูเป็นหม้อสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีพี่พนักงานมาคอยทำน้ำซุปให้เราสดๆแบบนี้เลยค่ะอื้อหือบอกเลยว่าเนื้อร้านเนี้ยดีมาก ทุกคนดูความเนื้อฉ่ำๆนั่นสิ อยากให้โทรศัพท์ของทุกคนได้กลิ่นตอนนี้มาก คือมันหอมทั่วไปหมดเลยอะถ้ารู้สึกว่าน้ำซุปซุกี้ยากิมันเค็มเกินไปอะเขาก็จะมีน้ำซุปใส่ให้คอยเติมไว้ลดความเค็มด้วย น้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกหลายตัวมากเลยนะ แต่ที่เราชอบที่สุดก็จะมีพอนสึยูสุกับน้ำจิ้มงา แล้วพี่แบงก์ก็ขอเพิ่มความนัวให้เนื้อด้วยชีสเยิ้มๆซะหน่อย บอกเลยว่าสูตรเนี้ยอร่อยมาก ใครจะไปทำตามก็ได้นะ ราคานี้เขาก็รวมเครื่องดื่มไอศครีมของหวานด้วยนะ คุ้มมาก แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะมาทำแพนเค้ก ดี ไอ วาย ลองทายดูซิว่ารูปอะไร ใครที่ชอบกินชาบูซูชิบอกเลยว่าร้านเนี้ยเป็น choice ที่คุ้มสุดๆ อร่อยครบจบในที่เดียวค่ะสำหรับใครที่อยากลองนะคะ แนะนำให้กด save กดแชร์แล้วตามไปเลยที่เซนจู